สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะเดินทาง ไปเที่ยว จังหวัดนราธิวาสกันนะครับ โดยผมจะรีวิวเส้นทาง จากปัตตานีไปจังหวัดนราธิวาสนะครับ ระยะทางก็ประมาณ100 กิโลได้นะครับ จากนี้ไปครับ เราจะเริ่มเดินทางกันเลยนะครับ จะรีวิวบอกเป็นเส้นทางเป็นระยะนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง คือเซะแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น สุสานเจ้าแม่ลิ้มเก้าเหนียวนะครับ ด้านซ้าย ใกล้กันก็จะเป็นมัสยิดกือเซะนะครับ ด้านซ้าย เดินทางกันครับ บริเวณนี้ข้างทางก็จะเป็น ขายของสินค้าพื้นบ้านนะสินค้าโอท็อป พวก น้ำตาลโตนดเลยนะครับ พวก ข้าวเกรียบคือโป๊ะอะไรพวกนี้นะครับ สามารถแวะซื้อได้นะครับ บริเวณนี้ก่อนถึงอำเภอยะหริ่งนะครับ บริเวณนี้ แถวนี้เขาเรียกว่าบ้านบางปูนะครับ จะมีมัสยิดอยู่ สีฟ้าด้านซ้ายอยู่นะครับ แล้วก็จะมีขนม พื้นบ้านนะครับอาเกาะบางปูครับ ตรงนี้ครับอร่อยครับ ตรงนี้จะเป็นทางไปอำเภอยะหริ่งนะครับ เป็นวังเก่ายะหริ่งด้านซ้าย จะไป แหลมตะลุกกะโปไปนะครับ โละลูสมิแลนะครับ ทางนี้ครับ ด้านซ้ายซึ่งเป็นทางลัดตรงก็ไปเลยครับ ก็จะไป ชายทะเลนะครับ อันนี้เราไปนราธิวาสเราก็ตรงไปนะครับ ทางซ้ายด้านนี้ก็ไปยะหริ่งได้เหมือนกันนะครับ ทางนี้ ตรง ข้างโรงพยาบาลยะหริ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกไปอำเภอปะนาเระนะครับเรากำลังจะไปจังหวัดนราธิวาสนะครับทางนี้จะมีหาดปะนาเระนะครับ ชายทะเลสวยครับ ตรงไปก็มีไปอำเภอตากใบไปอำเภอสายกุลกนะครับ ตรงนี้จะเรียกปะลัดนะครับเป็น ตลาดนัดนะครับเป็น ที่ขายของ เยอะแยะนะครับตรงนี้จะเป็น ตลาดนัดปะลัดนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไป อำเภอปะนาเระนะครับข้างหน้านะครับ โอเคครับเราไปนราธิวาสก็ ตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะมีปั๊มอยู่นะครับตรงปะลัดเนี่ยถ้าเกิดใครจะแวะก็จะมีปั้มปตท.อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ เติมน้ำมันหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าจะยังไม่เติมก็ ที่อำเภอยี่งอก็จะมีปั้มน้ำมันอยู่ครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ถึงแยกไปสายบุรีก็ด้านซ้ายครับ ด้านขวาก็ไปอำเภอรามันจังหวัดยะลาได้นะครับ ส่วนไปนราธิวาสเราก็ตรงไปนะครับ นะครับ สายบุรีก็มีหาดวาสุกีครับ ชายหาดสวยงามเหมือนกันนะครับ อำเภอหนึ่งของจังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ยังอยู่ จังหวัดปัตตานีอยู่นะครับมาเดินทางกันต่อครับเส้นนี้ก็เข้าอำเภอสายบุรีได้เหมือนกันนะครับเข้าได้หลายทางครับ นราธิวาสก็ตรงไปครับ อันนี้ก็เข้าเขตบ้านต้นไทรแล้วนะครับ จะมีด่าน มีจุดหยุดตรวจนะครับแต่วันนี้โล่งครับ ขับรถเข้าไปอำเภอกระเพาะนะครับด้านหน้าก็ จะเป็นทางแยกเลี้ยวซ้ายไป อำเภอไม้แก่นนะครับ อำเภอไม้แก่นนี้ก็สามารถไป จังหวัดนราธิวาสได้เหมือนกันนะครับ ไปออกทางสนามบินบ้านทอนทางนู้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านต้นไทรนะครับ ข้างหน้าก็จะมีปั๊มปตท. เปิดใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ยังเข้าสู่จังหวัดนราธิวาสแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ มีหาดนราทัศน์น้ำตกสิรินธรนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เดินทางกันต่อครับ อีกไม่นานก็จะถึงแล้วนะครับ น่าจะก็จะเป็นเขตอำเภอบาเจาะแล้วนะครับ ก็จะมีจุดตรวจอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้ อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายก็สามารถไปนราธิวาสได้เหมือนกันนะครับ ทางนี้ไปออกสนามบินบ้านทอนนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นจุดตรวจ อำเภอบาเจาะนะครับ ถ้าใครจะไปน้ำตกบาโจก็กลับรถข้างหน้าเนี่ยนะครับ น้ำตกขึ้นชื่อของอำเภอบาเจาะนะครับ เดี๋ยวอีก10กว่ากิโลก็จะเป็นอำเภอยี่งอนะครับ เดี๋ยวเราจะมันจะมีปั้มปตท.เดี๋ยวจะ แวะดื่มชากาแฟแล้วก็ เข้าห้องน้ำนะครับ อีกประมาณ 12-13 กิโลข้างหน้าครับนราธิวาสก็เหลืออีกประมาณน่าจะ20กว่ากิโลนะครับ ใกล้แล้วครับ อันนี้เราก็เข้าเขตอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสแล้วนะครับ อีก5กิโลจะถึงนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแยกไฟแดงนะครับเลี้ยวซ้ายจะไปสนามบินนราธิวาสนะครับ ด้านขวาจะไป จังหวัดยะลาไปอำเภอรามันนะครับ เส้นทางนี้ครับ นะครับ ถ้าใครไม่อยากเข้าตัวเมืองก็สามารถไปเลี่ยงไปด้านซ้ายไปบ้านทอนได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปเส้นทางหลักที่เข้าตัวเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะ ปั๊มน้ำมันที่อำเภอยี่งอแป๊บนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวแวะซื้อข้าวเกรียบหน่อย อ่ะ ถุงเท่าไหร่ก็
25 บาท
เอาถุงหนึ่งครับ ข้าวเกรียบนาราใช่ไหม
เออ
อ๋ออะไรอ่ะ คนนั้นถุงหนึ่ง
Pia sepon.
อ๋อ
Bismillahirrahmanirrahim.
ถุงละโอเค ครับ
Terima kasih.
ครับ มานราธิวาสต้อง ลองกินนะครับ ข้าวเกรียบนาราครับกระโปะก็มีครับอร่อยครับที่นี่ครับ เดินทางกันต่อครับตรงนี้ ไปนราธิวาสกันครับเส้นทาง ข้างหน้านี่จะเป็นแยกเข้าตัวเมืองนราธิวาสนะครับไปต้องชิดซ้ายนะครับส่วนด้านขวาจะไป อำเภอสวยกุลกนะครับไปอำเภอตากใบ เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับถ้าเกิดใครจะไปก็ไม่ต้องเข้าเมืองนะครับ นราธิวาสก็เหลืออีก4 กิโลนะครับชิดซ้ายไปเลยนะครับ ถ้าชิดขวาจะไปอำเภอสวยกุลกนะครับ นราธิวาสครับตรงไปครับ เราจะเข้าเขตอำเภอเมืองนราธิวาสแล้วนะครับ ถ้าขากลับด้านขวาก็จะมีปั๊มปตท.นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีปั๊มบางจากนะครับ มีข้าว หมกไก่ อาหรับนะครับอร่อยครับเดี๋ยวผมจะพาไปทานดูครับ รสชาติดีครับ เป็นข้าวหมกสูตรอาหรับนะครับที่อยู่ในปั๊ม บางจากนะครับ อันนี้จะผ่านจุดตรวจนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามานราธิวาสนะแวะปั๊มบางจากเนี่ยครับ มาลองชิม ข้าวหมกไก่นะครับ ดังไกลถึงชัยนาทนะครับเขาบอก อันนี้ขายหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว ข้าวหมกครังข้าวหมกไก่นะครับ เครื่องเทศบินยานีโอเคครับเดี๋ยวเข้าไป รับทานกันข้างในครับ ข้าวหมก ปลากระพงนะครับสูตรอาหรับนะครับแล้วก็มี ซุปกระดูกวัวนะครับ ต้มเปื่อยๆอร่อยมากเลยครับ ที่นี่ก็จะ มีขนมชายให้ด้วยครับสูตรอาหรับไม่ต้องซื้อแค่นี้ฟรีครับอร่อยครับ ชิมนะครับ กิน ทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางเข้า สู่ตัวเมืองนราธิวาสกันต่อนะครับ อันนี้บรรยากาศไม่ร้อนมากนะครับเพราะพอดีฝนเพิ่ง จะหยุดตกไปนะครับ ก่อนหน้านี้ตกฝนตกอยู่ 2-3 วันแล้วครับ ตรงนี้ก็ผ่านทางแยกแรกเลยนะครับ เข้าใจกลางเมืองเลยนะครับ ข้างหน้าด้านขวาก็จะมีศูนย์มาสด้านะครับ ศูนย์รถยนต์มีหลายค่ายนะครับ โตโยต้ามิตซูครับอยู่ที่นราธิวาส อีซูซุอย่างเงี้ยครับ นิสสันก็มีครับ ถนนเข้าเมืองจะกว้างหน่อยครับกว้างขวางครับ ด้านนอกก็จะมีสถานที่ แยกที่2นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นห้างบิ๊กซีนะครับ มีห้างบิ๊กซีด้วยนะครับนราธิวาสแล้วก็ ด้านซ้ายก็จะมีศูนย์รถฟอร์ด ไฟเขียวไฟแดงเราก็ตรง ก็จะเจอ วงเวียนนกเสรีภาพนะครับข้างหน้านะครับ เราจะไปหาดนราทัศน์เราก็เลี้ยวซ้ายไปทางถ้าออกขวาจะไป อำเภอตากใบอำเภอสวยกลกได้นะครับทีนี้เราจะ เข้าไปทางชายทะเลนะครับทางนี้ เลี้ยวตรงวงเวียนมาทางด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ด้านขวาก็จะมีผ่าน ปากทางแม่น้ำมาจากทะเลนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ถนนวรครามพินิจนะครับตรงนี้จะเป็นย่าน เมืองเก่าเหมือนกันนะครับ จะมีตึกเก่าๆเยอะ จะมีร้านอาหารมังกรทองด้านขวานะครับอันนี้ภัตตาคารติดริมน้ำเลยครับอร่อยตรงนี้ เราก็ขับมาเรื่อยๆ นี่เป็นบรรยากาศเส้น ร้านค้านะครับเส้นแถวนี้ นี่จะเป็นย่านธุรกิจครับมีธนาคาร เยอะแยะไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่แยกเสด็จนะครับเสด็จ เราก็ตรงไปนะครับเส้นนี้เพื่อจะไป ชายทะเลแล้วไปสุดที่ทะเลเลยครับวันนี้ ทางก็ค่อนข้างแคบนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น เส้นทางเก่านะครับ แถวนี้จะเป็นถนนโสภาพิสัยนะครับ ตรงนี้ตัวตลาดสดบาเละซีเฮ ซีเลนะครับตรงนี้ ไปชายทะเลก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ นี่นะครับข้าม สะพานตรงนี้ไปเลยครับ นี่ครับซ้ายขวาแล้วก็ไป ด้านขวาแล้วกัน มันมีของขายเยอะไปหมดเลยครับไม่ได้มานานแล้วครับ <coughs> นี่จะมีเรือประมงจอดเต็มไปหมดเลยครับ อาจจะเป็นช่วงนี้หลบพายุนะครับพอดีฝนหน้าฝน นะครับจะเป็นต้นสนเยอะแยะไปหมดครับร่มรื่น บรรยากาศ โอ้ยัง เลี้ยวขวาครับ ยังหาชายหาดไม่เจอไปหาชายหาดก่อน โอ้ยตอนนี้ร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลย อ๋อครับมาเจอแล้วครับทะเล ไปทางไหนดี ทางซ้ายทางขวา ลองไปทางขวาดูสิ โอ้โหร้านค้าเยอะมาก ทะเลช่วงนี้คลื่นมันจะแรงหน่อยครับเพราะว่า ฝนลงมา 2-3 วันก่อนหน้านี้ครับ เลยสีมันจะเลยออกแดงๆครับ บรรยากาศริมหาด นราทัศน์นราธิวาสนะครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้ครับก็ ถึงแล้วนะครับหาดนราทัศน์นราธิวาส ก็ ขอจบคลิปนี้ด้วย เส้นทาง ปัตตานีมานราธิวาสนะครับด้วยแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ชายทะเลนิดหน่อยครับ สวัสดีครับ